กินข้าวไหม ขโมยพามี่มา ใช่ใช่ใช่ไปไปหอมเลย พาไปหน่อยถ้วยอยู่ไหน เร็วเอามา นี่นะคะ เราก็ขอพามี่ของพี่แจ็คพอตมาให้น้องขาวนะคะ เดี๋ยวให้เขากินหน่อย อร่อยไหม อร่อยแน่นอน นี่ สังคมแบ่งปันนะคะ แบ่งให้กับน้องด้วย ให้น้องขาว ฝั่งนางกินข้าวเรามาเช็ดตัวนางดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะเช็ดเท่าที่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบ เนี่ยเห็นไหม โอเคเราเช็ดตัวได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าน้องวิ่ง เช็ดได้แค่ไหนแค่นั้นนะ ก็มัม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 แล้วโปะมัมมัมน้องขาว นี่ หัวเปียกคือเช็ดหัวมา นี่นะคะก็จะเป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราแบ่งปันกันได้ แมวส่วนกลางนะคะ แมวที่ทุกคนในคอนโดรู้จักกันหมดเลย ใช่ค่ะเองค่ะ เก่งมาก